สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะ เดี๋ยววันนี้ทรายจะรีบออกไปธุระข้างนอกแล้วทันใดนั้นนะคะ <laughs> ในขณะที่ทรายกำลังจะแต่งตัวออกไปข้างนอกแล้วนะคะ ก็คือแบบ mistine ก็มาส่งพอดีแบบ โอ๊ยแล้วแบบว่าดูกล่องนะคะ ใหญ่มากของแบบเต็มกล่องแล้วก็มีกล่องน้อยๆของปารีสนะคะ ใส่มาในกล่องนี้อีกทีนึง แต่ว่าทีนี้เนี่ยคลิปนี้ประเด็นหลักของเราก็คือเจ้านี่ค่ะอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ เนี่ยค่ะ อ่า mistine sexy นะคะ lip Color and Gloss นะคะ ซึ่งทรายทาอยู่ตอนนี้ อืม เห็นปะ สวยมากเลยอะคือแบบ คือกำลังจะออกจากบ้านแล้วอะแล้วแบบว่าหน้าตบมากเลยอะค่ะ แล้วมาส่งแล้วแบบช่วยชีวิตไว้ทันที อันนี้เป็นสีส้มนูดนะ ด้วยความเห่อะมาก แล้วก็พอใช้แล้วปลื้มอะครั้งแรกปลื้มเลยดู สีนี้ เป็นสีนี้นะคะ แล้วก็ข้างในเป็นลิปอะเดี๋ยวอันนี้ทรายจะรีบออกไปข้างนอกแต่ว่าเห่อะมากจริงๆ แล้วก็รู้สึกว่ามันสวยอะดูปากดิ ไม่ไม่เห็นไม่รู้เห็นมันนะ สวย อันนี้คือทาทั้งลิปแล้วก็ gloss ลงแล้ว แล้วแบบรู้สึกเฮ้ยต่อไปนี้เราไม่ต้องง้อเครื่องสำอางเกาหลีแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวทรายจะพกเจ้านี่สุดที่รักลูกรักตัวใหม่ไปด้วยนะคะ ก็ยังไงก็ ไปละค่ะ สวัสดีค่ะรีบ